สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม นี่คือปืนที่แพงที่สุดในชีวิตผมเลยนะครับท่านผู้ชม นั่นก็คือปืน Engraving FN FAL นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับไหนๆเราก็ใช้ปืนแพงแล้วเราก็ต้องยิงให้มันคุ้มค่านิดนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออแคบครับ โอ้โห ผมเดินสวยหัวก่อนอะโอเค ผมฆ่าได้อยู่ แม่เกือบตายละ โอ้โห ไม่ได้ท่านผู้ชม ตายไปครับ ขวามือผม โชคดีที่นายไม่เห็นเพื่อน โอ้โห อย่างตรงท่านผู้ชม ในคอมครับ เรียบร้อย ตายเพิ่มไป โอ้โหจะหล่ออยู่แล้วไอ้โบ๊ทเฮ้ย ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกัน เออ อืม ให้ผมได้อึดบ้างไอทิศโกดังครับ หายไปสองเลย เรียบร้อย ไม่ต้องเล่น ตายคู่ไป จะโดดอะไรเพื่อน มองหน้าทำไมครับ เออ เรียบร้อย โอเค เฮ้ย ไอ้โบ๊ทเอ้ย โอ้โห โคตรหล่อเลยผม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ย ข้างหน้าผมเลย เฮ้ย ไม่ตายได้ยังไงวะเพื่อนเมื่อกี้นี้ โกดังครับ โอ้โห ไม่ตายอีกแล้ว โอ้โห ผมอุตส่าห์สะบัดยิงแล้วนะครับน่ะ ขวา ไม่ทันผมหรอกเพื่อน โอ้โห อีกคิวเดียวท่านผู้ชมไม่น่ายิงลมเลยครับ โอเคเรียบร้อย ลุยกันต่อเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ทีมเราตอนนี้เสียเปรียบอยู่ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมตัดวิทยุเลยครับ เรียบร้อยตายไปหนึ่ง อ่าผมถอยได้ครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอบนี้ผมเข้าวิทยุแล้วก็ตัดกลางครับ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะ เพราะว่ากลางเพื่อนเราไม่ค่อยเล่นท่านผู้ชม โอเคเรียบร้อย สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ่อ รอบนี้เดินวิทยุดีกว่าครับ ผมน่าจะไม่ตัดกลางแล้วแหละ โอ้โห ไม่ทันครับท่านผู้ชม ผมว่าบางทีผมน่าจะวิ่งช้าไปหน่อยแหละ เอ้า แล้วทำไมเพื่อนเราไม่เกิดกันวะเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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  โอเค ตายไปครับ อ้าว นอนยิงอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย อย่าประมาทผมดิเพื่อน สิบสองนัดก็สู้นะครับ โอเค ตายไป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะเรียบ
รอบนี้ผมเล่นกลางดีกว่าครับท่านผู้ชม เพราะว่าอีกทีมหนึ่งเมื่อกี้ตอนเราเดินตัดมาหลายๆรอบเนี่ย เขามักจะอยู่กลางนะครับ กลางลงครับ ตายไปหนึ่ง โอ้โห รอดเว้ย รอดเว้ย โอ้ย ทางกลับอยู่ไหน โอ้โห <laughs> ผมเกือบตายแล้วท่านผู้ชม ติดแสงไม่นี่เลยอ่ะ ตายไป โดดมาอีกไหมเอ่ย ตายต่อไป มาเพิ่มไหมครับ เรียบร้อยครับ เคบนตายครับ เพื่อนขึ้นหน่อยครับ คนฟรีตาย คอมครับ คอมตายครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ย นี่ผมก็เอาเรื่องอยู่นะท่านผู้ชม ขออีกสี่คิวก็พอแล้วครับ จบละ จบละ ผมขอแค่สี่คิวพอ โอ้ย โอเค เรียบร้อยครับ เฮ้ย เอ้า แล้วบนเพื่อนเราปล่อยหลุดได้ไงอ่ะท่านผู้ชม เอ้า ไอทิศ ผมก็ว่าอยู่ว่าบนหลุดมาได้ยังไง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเค ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับ เฮ้ย ดีจริงๆเลย ผมปาระเบิดเสร็จผมถอยเลยครับ บนมาครับ โอ้โห ผมยิงลมท่านผู้ชม ตายไปเพื่อน กลางมีนะเพื่อน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ไม่ทันท่านผู้ชม ไม่ได้แล้วครับ ผมว่าดูทรงจากดูจากทรงแล้วเนี่ย ผมน่าจะต้องตัดก่อนท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ ได้มาหนึ่งคิว โอ้โห วิทยุก็มีครับ ตายครับ ตายต่อไปครับ วิทยุมีครับ เรียบร้อยระเบิดฟรี บ้าเอ้ย timing ตายไปดิเพื่อน ขอแค่เขาเดิน ขอแค่เขาเดินตัดครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แบบเดิมครับท่านผู้ชม คือถ้าเกิดเขาเดินแหลมมาอีกเมื่อกี้เนี่ยผมได้คิวเลยนะ แต่อย่าโดนระเบิดก็พอครับ ฮั่นแน่ ร้ายกาจว่ะเฮ้ย เรียบร้อยครับหนึ่งคิว ตายต่อไปครับ มาแล้วเพื่อน ตายครับ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติด
เอาเขาวางบนแล้วเหรอเนี่ย
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้ยนึกว่าเขาจะเอาพกยัดผม สวยเพื่อน
Fire in the hole! ผู้เรียบร้อย
ผมว่ารอบนี้ผมน่าจะเดินตัดกลางได้ครับ เมื่อกี้เขาปาระเบิดกันมาสองคน
Fire in the hole! Fire in the hole!
ตายไปครับ เรียบร้อยครับ ตายไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้าปืน Engraving FN FAL ซึ่งเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน นั่นเองนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเติมเงินรวดเดียวเพื่อที่จะเอาปืนนี้นะครับ ซึ่งปืนนี้เนี่ยจะเป็นปืนที่สะสมแต้ม point นั่นเองนะครับ จากการเติมเงินนะหนึ่ง point เนี่ยจะเท่ากับ ยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดนะครับ เอ เค เงินยังอยู่เนี่ยผมก็จะแลกเป็น เอ เค เงินนะ เพราะโดยส่วนตัวสำหรับผมแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบสกินเงินกระบอกนั้นมากกว่านะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าสกิน FN กระบอกนี้เนี่ยมันสวยไหม คิดเห็นกันยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะ คลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันหลุดออกไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ